สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
วันนี้สวดเรื่องอริยมรรคมีองค์8 แม่ก็อยากให้ทำความเข้าใจ
เรา สุขสำราญ
ในขณะที่สวดไปเนี่ยใครพอที่จะจับความเข้าใจได้ไหมว่ามรรคมีองค์8ประกอบด้วยอะไรบ้าง
ชมสวนงาม
พอจับได้ไหมคะ ถ้าเรานึกถึง หนทางที่จะทำให้เรารอดพ้นจากความทุกข์หนูลองเปิดเลย หยิบให้แม่เล่มหนึ่งมันจะได้ช่วยให้เราเข้าใจเผื่อเกิดใครอยากจะกลับไปทำความเข้าใจเรื่องนี้นะคะจะได้พอที่จะช่วยตัวเองได้คืออย่างน้อยเราเห็น แผนภูมิของการเดินทางที่จะทำให้เราอยู่บนมรรคาแห่งการตื่น คือมรรคเป็นหนทางทางอื่นไม่มี พระมีพระภาคเจ้าพระองค์ รับสั่งว่ามรรคเท่านั้นคือหนทางทางอื่นไม่มีให้ความสำคัญขณะนี้เลยนะลูก เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา พูดถึงเรื่อง หนทางสายกลางเนี่ย พวกเราต้องนึกถึงภาพของ การทำงาน ที่มันจะมีองค์ประกอบในฝ่ายของ ปัญญา ศีลและ สมาธิอยู่บนหนทางนี้นะคะ ปัญญาหนูดูเลยนะคะเปิดไปหน้า48เลยลองดูแม่จะทำความเข้าใจกับสิ่งนี้โดยใช้บทสวดมนต์เนี่ยเป็น ไกด์ไลน์ให้เรา เวลาที่ พระองค์รับสั่งว่านู่นคือหนทางสมมติชี้ในปฏิจจสมุปบาทพวกนี้จะเห็นพระองค์จะบอกว่า นั่นคือหนทาง และหนทางนี้เนี่ยเธอต้องลงมือเดินเองนะ เนี่ยหมายถึงหนทางคือมรรคเนี่ย ซึ่งเป็นหนทางที่มีพระอรหันต์ทั้งหลายใช้เป็นไปเพื่อการเดินทางเพื่อเป็นอิสระจากความทุกข์มาแล้ว พระองค์คือผู้ชี้ทาง มรรคคือหนทาง ผู้ร่วมเดินทางคือพระอรหันต์ทั้งหลายมีแล้วขึ้นอยู่กับว่าเราจะสลัดเหยื่อล่อแล้วก้าวเดินหรือไม่ พระองค์เดินแทนเราไม่ได้ มีคนที่จะช่วยเราและก็ทำให้เราเนี่ย ไปถึงที่หมายปลายทางโดยไม่ก้าวเดินเองไม่ได้ ผู้ชี้ทางมีแล้วเพื่อนผู้ร่วมเดินทางมีแล้วหนทางมีแล้วคำถามคือเรา พร้อมที่จะ สลัดเหยื่อล่อคือกิเลสตัณหาทั้งหลายแล้วก้าวเดินไหม อันนี้เป็นคำถามนะคะ ถ้าจะไปต้องอาศัยอะไร อาศัยพาหนะไร้เสียง พาหนะไร้เสียงคืออะไร คือการเคลื่อนไปบนหนทางนี้โดยมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ 1 สติ สติเปรียบเหมือนเกราะของรถ เป็นพาหนะ สติเนี่ยเหมือนเกราะของรถนะคะ มีหิริ หิริคือความละอาย เป็นเหมือนดังประทุนของรถ ฝนตกไม่เปียกเพราะมีหิริคือความละอาย มีวงล้อคือความเพียร มีวงล้อคือความเพียร แล้วก็มีสัมมาทิฏฐิเป็นดังสารถี พาหนะไร้เสียงต้องมีองค์ประกอบเหล่านี้ ต้องมีสัมมาทิฏฐิ ทีนี้ดูซิสัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรเล่า อ่ะ เข้ามาดูเลย ดูนะคะ สัมมาทิฏฐิองค์ที่หนึ่ง ความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่า คือความเห็นที่ทำให้เรามีสิ่งที่เรารู้อยู่ในทุกข์ ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ คือหมายถึงนี่ย่อเลยนะคะ ทุกข์มีไว้ให้เห็น เมื่อใดที่เราโกรธ เราไม่รู้ว่าความโกรธเป็นทุกข์ อย่างนี้เรียกว่าไม่มีสัมมาทิฏฐิ เรางก ถ้าเรารู้ว่าความงกเป็นทุกข์ เรียกว่าเรามีสัมมาทิฏฐิ ความโกรธ ความงก ความลังเลสงสัย ความเพ้อเจ้อ ความรำคาญใจ สิ่งนี้เรียกว่าทุกข์ เห็นทุกข์เพื่อไม่เป็นทุกข์ อย่างนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ดูตามคำหมายเลยนะคะ ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับแห่งทุกข์ ความรู้ในทางดำเนินไปถึงความดับแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความเห็นชอบ ความเห็นชอบอันนี้ค่ะคือปัญญา รู้จักทุกข์ รู้จักสิ่งที่ทำให้ทุกข์เกิด รู้จักวิธีการดับทุกข์ และรู้จักวิธีการที่จะทำให้แจ้งในสิ่งที่เรียกว่านิโรธคือทุกข์ไม่มี งงไหม ไม่งงนะ อ้าวงั้นไปเร็วหน่อย เพื่อจะทำให้เราได้เห็นภาพทั้งหมด เซตนี้เรียกว่าปัญญามีสัมมาทิฏฐิกับตัวที่สองคือสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดำริชอบ ความดำริก็คือการ การ เคลื่อนตัวเรา ให้ไป ทำในสิ่งดังต่อไปนี้ 1. ดำริในการออกจากกาม กามในที่นี้หมายถึงกามคุณทั้งห้า คือดำริในการไม่เพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเนี่ยดำริในการออกจากกาม ดำริในการไม่มุ่งร้ายดูตัวต่อไปแม่ไม่อ่านภาษาบาลีเลยจะได้เร็วหนูดูลงไปในหน้า49เลย ดำริในการออกจากกามเรียกว่าเนกขมะสังกัปโป ดำริในการไม่มุ่งร้ายดำริในการไม่เบียดเบียน อายังวุจติภิกขเวสัมมาสังกัปโปดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความดำริชอบ เป็นปัญญา เป็นความใฝ่ฝันที่ดีงามที่จะไม่เพลินในกรรม ไม่มี อคติเพ่งโทษคือไม่มุ่งร้ายและไม่เบียดเบียนเมื่อใดที่มีสองอย่างนี้ในการเดินทาง เราเรียกว่ามีปัญญาแล้วในการใช้ชีวิต เนี่ยค่ะเซตนี้ เซตที่สองเป็นศีลมี3ตัวดู3 4 5เป็นกระบวนการอันเดียวเลยนะคะ สัมมาวาจาเป็นศีลตัวแรกในอริยมรรคสัมมากัมมันตะเป็นศีลตัวที่สองและสัมมาอาชีโวเป็นศีลตัวที่สาม สามตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าศีลพรหมจรรย์ เวลาที่เราออกไปอยู่บน หน้าที่การงานอยู่บน การใช้ชีวิตในบ้านเรือนถ้าใครถามว่าเธอรักษาศีลอะไร เนี่ยค่ะเธอรักษาศีลพรหมจรรย์ศีลในมรรค เธอดูนะศีลสามตัวเนี่ยเธอยังเขียนหน้าทาปากได้กินข้าวเย็นได้ ยังมีงานค็อกเทลแต่ว่าเธอต้องไม่เสพสิ่งที่มันทำลายสติปัญญาดังต่อไปนี้อ่ะลองดูมองลงไปเลยนะลูกแม่จะอ่านอย่างเร็วๆดูองค์มรรคที่สามสัมมาวาจาเป็นอย่างไรเล่าคือการพูดจาชอบ มีเจตนาที่เว้น จากการพูดไม่จริง อะไรที่ไม่จริงคนอื่นเจ็บปวดเว้นหมด มีเจตนาในการ เว้นจากการพูดส่อเสียดเห็นไหมคะส่อเสียดแม้พูดเล่นก็ไม่พูดเพราะคนอื่นเจ็บปวด เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบหยาบคายทั้งหลายที่เด็กวัยรุ่นเชื่อมบอกว่าไม่เป็นไรก็พูดกันแต่มันผิดศีลในมรรคเห็นไหมคะ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อคือพูดที่จะเอาอย่างเดียวอะค่ะอย่างเงี้ยเพ้อเจ้อดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมาวาจาเป็นอย่างนี้ ปรารถนาที่จะพูดแต่ความจริงไม่พูดที่ เมื่อเอ่ยไปแล้วคนอื่นเจ็บปวดเหมือนพูดส่อเสียดหยาบคายแล้วก็เพ้อเจ้อ ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในหนทางที่จะทำให้ตัวเราพ้นจากความทุกข์ เธอดูเลยว่าเธอใช้วาจาอย่างไร เป็นไปให้คนอื่นเจ็บปวดหรือเปล่าเธอใช้วาจาเป็นไปเพื่อแก้ปัญหาทุก ปัญหาแม้ว่าเรื่องนั้นจะเล็กน้อยเพียงไหนก็ตามหรือเปล่า เธอใช้วาจาเพื่อสร้างสามัคคีธรรมหรือเปล่าหรือเธอใช้วาจาของไปเป็นไปเพื่อให้เกิดความ ขาดความมั่นใจในตน ศีลที่พูดถึงสัมมากัมมันตะอันนี้แบ่งออกเป็น3อัน การทำการงานชอบดูนะคะกัมมันตะหรือกัมมันโตหมายถึงการทำการงานชอบการงานชอบคืออะไร คือการไม่ฆ่าเห็นไหม มีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าไม่ลักขโมยไม่เอาของที่เป็นของที่มีเจ้าของแล้วมาเป็นของเรา และเว้นจากการประพฤติผิดในกามคือประพฤติผิดในการใช้ชีวิตที่มีความสัมสอนทางเพศ เนี่ยเรียกว่าทำการงานชอบ นี่เป็นการงานในศีลนะ ไม่ใช่บอกเป็นหมอเป็นพยาบาลแต่บอกเลยว่าต้องมีการทำการงานที่ไม่เป็นไปเพื่อการฆ่าการลักขโมยแสวงหาผลประโยชน์เกินความจำเป็นและ ไม่มีพฤติกรรมสัมสอนทางเพศ นี่ศีลพรหมจรรย์ 3. สัมมาอาชีโว อาชีพชอบหรือ การเลี้ยงชีวิตชอบเมื่อกี้การทำการงานนะคะอันนี้การเลี้ยงชีวิตชอบ เป็นอย่างไรเล่า อิทภิกขเวอริยสาวโก บุคคลที่เป็นอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าในธรรมวินัยนี้ละการเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสีย และเป็นผู้ที่ย่อมสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ชอบ การละการเลี้ยงชีวิตที่ผิดคืออะไรคือการเลี้ยงชีวิตด้วยตัณหา เลี้ยงชีวิตด้วยตัณหา บุคคลที่จะหวังมรรคผลนิพพานต้องไม่เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยตัณหาและเลี้ยงชีวิตที่ชอบคืออะไร เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยปัญญา เป็นครูก็ไม่เป็นครูที่ข่มขืนลูกศิษย์ เป็นพยาบาลก็ไม่ทำร้ายคนไข้เป็นหมอก็ไม่รับทำแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ละการเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสีย ถ้าเป็นนักธุรกิจก็ไม่ค้าผู้หญิงไม่ค้าอาวุธไม่ค้าเหล้า อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค้าสิ่งที่มันทำลายสติปัญญา อย่างนี้พอเข้าใจไหม อ่ะต่อไป องค์ที่6เข้าสู่สัมมาวายาโมที่อธิบายแล้วเมื่อตอนที่เรา จะพักกันนะลูกอันนี้ดูให้ดีเลย3ตัวนี้เป็นเซตที่เรียกว่าสมาธิเห็นไหมคะว่าสมาธิในอริยมรรคไม่ได้หมายถึงนั่งหลับตาอย่างเดียวเห็นไหม ดูตั้งแต่สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ดูตรงนี้เลยนะคะสัมมาวายาโมเป็นอย่างไรเล่าความเพียรชอบเพียรอะไรนี่ดูเลยค่ะ ย่อมทำความพอใจคือฉันทะเห็นไหม ฉันทะคือความพอใจให้เกิดขึ้นปรารภความเพียร ย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น คือรักษาจิตของเรา มีฉันทะมีความรักมีความพยายามมีความเพียรประคองตั้งจิตที่จะไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น ที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ ดูต่อไปนะคะ ทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะละอกุศล อันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วเช่น ถ้ายังไม่โกรธก็ต้องตั้งความพยายามมีความเพียรมีฉันทะมีความพยายามมีความเพียรประคองตั้งจิตไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้น ไม่ให้ความงกเกิดขึ้นไม่ให้ความหลงเกิดขึ้น แต่ถ้าเผื่อมันมีแล้วล่ะเช่นมันมีความโกรธเกิดขึ้นแล้วเธอต้องประคองตั้งจิตไว้ทำความโกรธหรืออกุศลนั้นให้สงบระงับในลมหายใจเนี้ยแหละ อ้าวต่อไป ถ้าเผื่อว่าอกุศลก็ไม่มีแล้วทำอะไรต่อไปย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเห็นไหม ไม่มีอกุศลแล้ว ทำอกุศลให้สงบระงับและไม่มีแล้วยังต้องประคองตั้งจิตทำกุศลที่ไม่เคยเกิดให้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ here and now เรื่องนี้ here and now หมดเลย ที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ที่จะบอกว่าอันน่ะเดี๋ยวค่อยทำไม่ได้ต้องทำให้เกิดขึ้นเพราะขณะหน้าอาจจะไม่มีโอกาสนะคะ ต้องฝึกเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อุดมตลอดเวลา และสุดท้ายอันที่สี่ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้ เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูลย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วหมายถึงทำให้กุศลเกิดขึ้นแล้วยังต้องทำความเพียรที่จะทำให้มันงอกงามไม่เลอะเลือนทำให้มันงอกงามยิ่งขึ้นมีความเจริญมีความเต็มรอบ ในกุศลที่เกิดนั้น เหมือนทำให้มันยั่งยืน เนี่ยอันเนี้ยเรียกเพียรชอบมันมีบอกไหมให้เรารวยมากขึ้น เรียกว่าความเพียรชอบมีบอกไหมคะ มีบอกไหมคะว่าให้เราโดดเด่นเป็นสง่าราศีมากขึ้นเพราะการมีอัตตาตัวตนของเราบอกไหมคะ ไม่ เพียรข้างในจิตคือเพียรอย่างนี้เข้าใจไหมเพียรที่จะมีบ้านสองหลังรถสัก4 คัน เป็นเพียรในมรรคหรือเปล่าคะ เพียรที่จะจบด็อกเตอร์ แต่ยังขี้โกรธอยู่ถือเป็นเพียรในมรรคไหม เพียรที่จะเรียนหนังสือให้จบปริญญาตรีก็ต้องเพียรอยู่ในมรรคนะ ด้วยนะอ้าวต่อไป อันนี้ก็เป็นสัมมาสติเอาละสัมมาสติเป็นอย่างไรสัมมาสติคือระลึกชอบหนูดูเลยแม่จะอ่านไปอย่างเร็วๆย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสติสัมปชัญญะ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลก ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำคือเห็นกายไม่เที่ยง เห็นกายในกายคือเห็นกายไม่เที่ยงเอาดูต่อไป เห็นเวทนาในเวทนาอยู่เป็นประจำหมายถึงมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกนี้เพราะเห็นว่าเวทนาไม่เที่ยง เห็นเวทนาในเวทนาคือเห็นกายไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงดูต่อไปเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกเนี่ยเพราะเห็นจิตไม่เที่ยง และสุดท้ายคือเห็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง จึงมีความพอใจ ที่จะ มีเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะคือมีความรู้ตามความเป็นจริง มีสติตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะแล้วถอดถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกเพราะเห็นนี่นะคะกายไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เนี่ยค่ะ คือการเจริญ สติปัฏฐานสี่ หรืออานาปานสติ ในกายานุปัสสนาภาวนาเวทนานุปัสสนาภาวนาจิตตานุปัสสนาภาวนาและธรรมานุปัสสนาภาวนา กายไม่เที่ยงเนี่ยเห็นง่าย เวทนาไม่เที่ยงก็ง่ายโกรธเที่ยงไหม ไม่เที่ยง งกเที่ยงไหม ไม่เที่ยงงกเที่ยงก็ไปอยู่ปากคลองสานกันหมดแล้ว ไม่เที่ยง ถามต่อไปเนี่ยจิตเที่ยงไหม เดี๋ยวดึงเข้าเดี๋ยวผลักออกเดี๋ยวลังเลสงสัยเนี่ยเที่ยงไหม ไม่เที่ยงธรรมทั้งหลายทั้งปวงเที่ยงไหม ถ้าไม่เที่ยงจริงอย่างสัมมาสติในมรรคเนี่ย เราจะถอดถอนความพอใจและความไม่พอใจเป็นโต่งทั้งสองทางคือหมายถึงว่าถ้าพอใจก็ปนเปื้อ ถ้าไม่พอใจก็ ชังถ้าพอใจก็ชอบถ้าไม่พอใจก็ชังสรุปแล้วจิตที่อยู่ในความชอบจัง ชอบชังนี้ไม่เป็น สัมมาสติ เนี่ยหนูต้องรู้อย่างเงี้ย ชอบก็เป็นการปนเปื้อชังก็เป็นการ หลงเข้าไปอีกโต่งหนึ่ง ต้องถอนความพอใจแล้วจะอยู่ยังไงในโลกที่ไม่มีชอบชังอยู่เหนือชอบชังเพราะเห็นว่าทั้งชอบและชังนี้เป็นปรากฏการณ์ที่มันไม่เที่ยง อ่ะแล้วมาดูสัมมาสมาธิดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจมากขึ้นวันนี้เราต้องได้แผนภูมิของการเดินทางในชีวิตของเราก่อนนะเด็กๆอดทนหน่อยลูก อดทนที่จะตื่นจากความหลับ แล้วเราจะไม่เหงาเลย ไม่ได้อดทนคนอื่นเลยนะคะอดทนอย่าให้กิเลสเข้าครอบงำเราเนี่ยเธอจะพราวมากเลยทีเดียวนะ สัมมาสติเป็นอย่างไรความตั้งใจมั่นชอบนี่นะสงัดแล้วจากกามทั้งหลายเห็นไหม สงัดแล้วจากการเพลินในกามคุณทั้งหลายนะคะสงัดแล้วจากธรรมอันเป็นอกุศลทั้งหลายคืออกุศลไม่มีแล้ว here and now ไม่เพลินอยู่กับการ ปรุงแต่งในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส จึงไม่มีอกุศล เข้าถึงปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารมีปิติสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งเริ่มต้นด้วยวิตกวิจารปีติสุขสิ่งนี้จะค่อยๆหดตัวดูต่อไปเลยลูก เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง องคุณในการเดินฌานเนี่ยมันมีวิตกอ่ะในดูนะคะวิตก วิจารวิตกแปลว่ายกสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นมาตรึก วิจารคือพิจารณาสิ่งนั้น แล้วมีปิติ ปิติจากการได้วิจารสิ่งที่เรายกขึ้นมาวิตกนี่ไม่ใช่วิตกจริตนะวิตกคือยกเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเข้าใจไหมคะวิจารคือพิจารณาเรื่องที่ยกขึ้นมา แล้วก็มีปิติ มีสุข สี่อย่างเนี้ย เป็นฌานที่1 2 3 4เนี่ยนะคะยังหยาบอยู่พอมันหดตัวมันเหลือองค์ที่5คืออุเบกขาเอกคตาอนุดูต่อ เมื่อปิติสุขอันเกิดจากวิเวกเนี่ยนะคะมันสงบระงับลงดูต่อไปนะคะเพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง เข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นดูตรงนี้ไม่มีวิตกเพราะมันหยาบไปแล้วไม่มีวิจารเหลือแต่มีปิติสุขอันเป็น สมาธิแล้วแลอยู่ อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปิติปิติเป็นของหยาบไปแล้วเข้าสู่ตติยฌานแล้วเห็นไหมคะ ย่อมเป็นผู้อยู่ด้วยอุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้ วิตกไม่มีแล้ว วิจารไม่มีแล้วปิติหยาบไปแล้วสุข เห็นว่าไม่เที่ยงแล้ว อยู่ด้วยอุเบกขา คือไม่เพลินอยู่ในปิติสุขมีอารมณ์เดียวดูนะคะมีอุเบกขา เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุข เข้าถึงการละสุขเสียได้ ละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อนคือขณะที่ผ่านมาการก่อนนี่ขณะที่ผ่านมา เข้าถึงฌานที่สี่จตุตถฌานแล้วไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอะไรเพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เราเรียกว่าความตั้งใจมั่นชอบ สมาธิชอบอยู่ด้วยอารมณ์เดียวอุเบกขาเอกคตา เนี่ย ถ้านั่งหลับตาแล้วไม่มีอย่างเงี้ย ที่หลับตาก็เป็นตอ เนี่ย จะหลับตาหรือลืมตาต้องอยู่บนเนี้ยมรรคจิตอันเนี้ย เข้าใจไหม ที่เรานั่งหลับตาเราเหมือนเอาหินไปทับหญ้าอย่างเงี้ย ตอนเอาหินไปทับนะหญ้ามันก็ไม่โผล่หรอกกิเลสมันก็ไม่โผล่หรอกตอนนั่งหลับตามันจะไปอยากอะไรล่ะ แต่พอออกจาก กรรมฐานเหมือนเอาหินออกมาลากงอกเหมือนเดิมหญ้าลอกงอกกิเลสงอกเหมือนเดิมถ้าอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะก้าวหน้าล่ะ อย่ามาคุยกันเลยนั่งนานได้กี่ชั่วโมงคุยกันดีกว่าว่ามีชีวิตเนี่ยนะคะในเวลาที่ไม่นั่งน่ะ ไม่ให้อกุศลเกิดได้เลยนั่นแหละใช่ นั่นแหละคือผู้ปฏิบัติธรรม และยังต้องทำกุศลที่เกิดได้ยากให้เกิดขึ้นด้วยเห็นไหม ทำการเดินทางให้ต่อเนื่องแล้วต้องอยู่ในสัมมาสมาธิคืออยู่ในอารมณ์เดียวคืออุเบกขารู้แล้ว ไม่ปรุงแต่งจนมีจิตที่เป็นการวางจากการเพลินใน อวิชชาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ซึ่งพรุ่งนี้จะรู้เรื่องนี้ นี่แม่อธิบายให้เห็นก่อนว่าเนี่ยหนทางอย่างเงี้ยเขาเรียกหนทางที่จะทำให้เราเป็น อิสระจาก ทุกข์2 3 3 2คือปัญญา3คือศีลอีก3คือมรรค สมาธิมรรคมี2 3 3ถามว่าถ้ามีคนบอกว่าเธอจะเดินอยู่บนอริยมรรคมีองค์8ตอนไหนตอนใส่เสื้อสีขาวถือศีล8กินข้าว2มื้อมาอยู่เสถียรธรรมหรือตอนไหน เนี่ยแม่ท้าเธอเลย เธอจะได้รู้ว่าเธอเกิดมาพ้นทุกข์ได้ เธอรู้ไหมเธอจะเอามรรค เนี่ยอยู่ตอนไหนของเธอ เธอต้องบอกว่ามรรคเนี่ยเป็นเรื่องของจิตเลยนะเธอต้องมีมรรคจิตเลยไม่ใช่เรื่องยูนิฟอร์ม ไม่ใช่เรื่องสถานที่ข้างนอกไม่ใช่เดินด้วยเท้าแต่เดินด้วย จิตเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่เธอดูจิตรู้จิตให้ติดต่ออยู่บนมรรคเธอรอดถามว่าเมื่อไหร่ here and now เธอต้องเก็ตอย่างนี้เลยนะเรียนธรรมะเนี่ยอย่าไปเงอะงะ ใบไม้กำมือเดียวเนี่ยนะพูดเรื่องไม่ทุกข์ให้ได้นะก็ต้องรู้ว่าจะไม่ทุกข์ได้ยังไง พระผู้มีพระภาคเจ้าหยิบใบไม้มาถามสาวกทั้งหลายว่าเธอเห็นไหม ว่าใบไม้ในมือเรากับในใบไม้ทั้งป่าเนี่ยเธอคิดว่าที่ไหนมีมากสาวกบอกว่าใบไม้ในป่ามีมากพระองค์บอกว่าใบไม้ในป่ามีมากแต่เราสอนเธอแค่ใบไม้ในกำมือเดียว เราสอนเธอเรื่องไม่ทุกข์ได้อย่างไรจบ เธอไม่ต้องไปเรียนเยอะในป่าเอาเรื่องเดียวคือมีชีวิตไม่ทุกข์ได้อย่างไรแล้วก็สอนเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็นกิจต่อทุกข์คือต้องกำหนดรู้ทันทีที่มีความอึดอัดทางจิตต้องรู้ตัว นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง สองต้องสืบหาว่ามีอะไรเป็นสมุทัยพรุ่งนี้จะพูดเรื่องสมุทัยในเรื่องปฏิจจสมุปบาท กิจต่อสมุทัยคือละวางเปลี่ยนมัน สาม นิโรธคือทุกข์ไม่มีทุกข์จะไม่มีได้ด้วยอะไร ด้วยมรรค แล้วกิจต่อมรรคคืออะไรคือภาวนาภาวนาแปลว่าอะไรไม่ได้แปลว่านั่งหลับตาภาวนาแปลว่าทำให้มีขึ้นเจริญขึ้น มรรคกับภาวนาคือทำให้จิตอยู่บนมรรคมีมรรคจิตอยู่ตลอดเวลาแล้วเธอจะได้นิโรธคือทุกข์ไม่มีกิจต่อนิโรธคือทำให้แจ้งอริยสัจสี่นี้เป็นสิ่งที่พระองค์บอกว่าเป็นใบไม้ในกำมือเดียว
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ